สวัสดีครับ วันนี้พวกผมToomtamXII ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ อยู่กับช่วงรีวิวธงนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปรีวิวธงนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ธงนี้นะครับเป็น เบอร์4นะครับ ผมซื้อจากร้านธรรมรานิยม2นะครับ ซึ่งก่อนอื่นขอบอก ก่อนนะครับ ว่าร้านธรรมรานิยม นะครับ ไม่ได้มีแค่สาขาเดียวนะครับ มันมี2สาขานะครับ มีสาขาหนึ่ง มันอยู่ในตลาดนะครับ ส่วนสาขาที่2อยู่แถว สะพานแดงครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตราสัญลักษณ์ เนื่องในงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวา 2542 นะครับ ตรงกลางนั่นจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับ ส่วนพื้นหลังธงนั้นเป็นสีเหลือง คือสีประจำพระราชสมภพ ของร9นะครับ แต่สภาพธงก็จะมีรอยพับนะครับ ไอ้รอยตรงกลางตรงนี้ก็คือเป็นรอยที่ผมทับนะครับ อาจจะมีรอยแบบ รอยพับน่ะ มันจะดูแบบไม่เรียบนะครับ ก็ถือว่า นิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม